Nhớ rong nó nhớ rong ít trồng sai sợ đời giờ nó nó cũng do à lũ mẹ cá lia nữa cũng do lũ mẹ cá lia chị cú chặt ít lúc ngànบุญอ่าฉลองเก๋มัวเย่งเทียต่อใจเก๋ชงต่อใจก้องต่อใจหงอ่ายาลินเดอกูเทียเลยเตาเจอว่าตู้หัวชงเทียตู้เพ่งเล่าเกอตัวว่าก่งกูว่าจงพี่ล่อนอnhớ trong tờว่ารู้เจวันเตอนอยอ่าเกอเจงเกอจงอย่าลิยากูยอทื่อตีว่าละมุเจออ่าว่าก้งหงว่าเก๋จงเจกูยังเกอตัวป้ากูเทียอย่ารู้งานนั่นนะอย่าเจว่าอ่ากูเทียเลยให้เตียกูยอตัวจื้อรู้งานเนาะเจเจกูเต่าละหายอ่าเชิญชวนแล้วเชียเหยาแน่เสดาเนาะเหยาแน่เสดาตัวของกูเตาอ่าเทียของตัวหัวเทียตัวเพ่งไปเตาจนแต่ว่ารู้เจวัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายยาแน่เยาว่าตัวหัวเทียตัวเพ่งเก่าจอ เอฟ ซี นะเจในย้อยอีท่าจ่าเจนแต่นอจีหายย้อนเราจอนักค้าตรงชั่วรอตรงไซรอเลี่ยอ่าย้อนแต่อำเภอเชียงของนอหมู่เราต่ออำเภอเวียงแก่นจะรอมงต้านรอหมุนรอพาเป็ดตรงจวนตู้เชียงคำนะอ่ะอ่าหมุนเราต่อพญาหูที่ชีอ่าถอดเจอในสุดเราตัวของเป็ดเราอ่ามอนอเตานะอ่ะไปอยู่ปีวัวตรงปีเถาจีมงจนตู้เจอ่าประมาณนี้เจ้ามงเตาจะไปอยู่ปีมัวเกว่าการแสดงเทียอ่าอยู่ว่าฮุงเก้าเต้นนอเจ ตุ๊เพ่งเที่ยวว่าตุ๊ห่วงเก่าอยู่ละฮุงเก้าเจ้าเป้เสือต้มลงเทียถ้าไหวเราว่านสมหล่อเทียถ้าถึงยอรออัวเกหล่อเห็นเต้าอยากเราไปใช้ยาลินเดยาแน่ย่อวังเก่าจอ เอฟ ซี เจในกูตัวกงไปเตานะอ่าจนจนสีนอนแน่นจีดว่าตัวหัวอ่ะอ่ะ
Nhớ rong này nhớ rong ít trồng nè trồng gì trồng phong dư cho lăng sông thu trồng ép xê này ạ. Giờ lần thứ nhớ rèn tờ chiang khong tờ nó thọ chơi ít trồng nè gì cứ tin năng cha lo xì của cho ép xê cho lăng sông tu tu còn biết tàu nè mà nó bây giờ hùng cao thia mua cụ thia mua à tu pheng thia giờ mua tàu tàu lại càn trồng mà nó này ạ. Thọ chơi ít trồng phong dư sớ đỡ tu còn biết tàu thia xong nó của tôi không có chỉ lấy nhớ trâu thì giờ thái này à thôi cũng mua ngàn là chế giờ nó từ nó nó từ bỏ của cho ép xê giờ nó từ giờ của cho ép xê nó chế tôi còn bé tàu na tôm lòng của không câu là xì à bờ tu phăng lâu không câu đó à.
อ่ะเปิ้ล
À nhớ rong đó nhớ rong cho cho nị chỉ tên cha thia của cho ép xê số lần số tù nhớ rên để thắt trả và chẳng khòng nó này à xử lý điểm hôm nó bé cu mua ít lú ngàn đấy chỉ nó ngàn
งานอ่างานบุญปฏิบัติธรรม
เออ bé mua lú ngàn buồn ปฏิบัติธรรมนั่นแหละเนาะนะยเจ bé cu giờ mua cái lò rể thia bé giờ à mua cái phòng công mong nó tên đó nàyเจเนี่ยเรื่องคือเขาnhớ
เราจะเก๋ จง
rể nó là tôi còn bé thia tôi lòng à mà tôi hỏi ư hùng câu thế nào nhớ mua cái lò rể hùng câu lò rể hùng câu à tu xia xí chào bé đời này nhở thọ chơi này sẽ đời tôi còn thế nào.
อ่าเรียนแต่ละอ่าว่า À, chị và cậu tôi đến đấy tôi chị cậu chỉ cho bao bé cho rất rõ là chỉ cho tết chờ sao thì nó thì họ tự mua rồi đấy chỉ rồi này ạ chị và cô giờ tôi chỉ chặt lúc ngàn nó nữa chị lúc ngàn nó nó chị cũng chặt cho ngàn ปฏิบัติธรรมถ้าchị bé họ qua tàu và bé tu sĩ gì nén kia này ạ qua tàu lúc chị và giờ tông đa kia thì tiền lọ lợ chị và bé cô tàu lọ qua ít trong pi lo lo tọtใจตั้งแต่น้ำมอแล้วtrongน้องน้องที่ชีchị bé tàu qua cáiใจแต่แต่ว่าด้านศาสนาตาละเนอะเจน้องนอนนะเจน้องว่าbéว่าเก๋หล่อเจเจถงร้อนน้องนอนนะเจกู้มั่วว่าจะเนี่ยจะสีแล้วกูเราโมอ่าให้คือเสียให้ป้าหัวเราว่าเก๋หล่อเจเตาอยากแต่ชีมาขอว่าชื่อเสียงชอบเราจะอีฉีจงตู้ยอเถาจีมงจงตู้เจไปอยู่ปีว่าจะเสียงปีจะอยู่โมเจเจ้าเราเถาว่าไปเปิดไปลูกงานเจประมาณเรียกว่าอ่าเจ้ามงเตาโมหะประมาณชามงอยู่จงตู้เต๋อเจไปหาเฉยมั่วปล่อยโคมลอยนะอยากจะเอจะในไว้รู้ได้ได้แล้วแล้วเราแต่พระเขาเชิญชาวบ้านเจยามมาสองตู้นะอ่ะอ่าเอถอเก๋จงถอก็มงนะไปเจอปล่อยโคมลอยเจ้าอีผารู้โคมลอยเนอะอ่าไปไปจอเจ้าอีผารู้มาเล่นที่ตัวไปปุ๊จอตั้นทอเนอะอ่าชิพาจอโคมลอยหมู่จอสของตู้ท่าไหวบ้านสงหล่อเนอะอ่าเทียเช้าไปเจอจุดวนจุปลีคือหัวคือฉี่ก่ออ่าไปรู้คือฉี่ล่อจะอยู่ตัวไปหมูเตาเราขอจงจะอยู่ตัวหวาเม่งจะอยู่ตัวแต่ไปเจอตัวดอกไม้ไฟต้นเตาไปเจอมั่วเก๋ว่าการแสดงสลีเนี่ยเก้าก็ยังอยู่รอฟองก็หมงเทียอ่าไปอยู่มั่วการแสดงแต่พระศิวะพระแม่อุมาเทียเนี่ยฟไตราศิวะไตราเทียมั่วตุเพ่งเล่าอยู่ตัวแทนแต่ว่าสียินเองเทียอยู่หล่อหงเก้าเทียนะเทียมั่วตู้หัวเชี่ยงอยู่ตัวแทนแต่หลวงแม่อ่าอยู่ละหูหลวงแม่จองเก้าว่าหลวงแม่อัวเจ้าเก๋จงเราไปมองนะอ่ะเจว่าเออจีตาลินเตาเนาะเราอยู่แน่เขาสาหูแน่เขาสามลงเก่าจองเก้าได้จีเทียได้จีเนาะgiờ nè tua chỉ nè thọ tàu bây giờ qua kể là gì mình sau đó thầu cầu y mong y tham mòn tàu à chị giờ nè nên thứ sáu tua nó là tua cùng bé tàu trong tàu lú chế văn à พระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายถ้าชีไปรู้เจวันแต่นอนนะเจเยาเมื่อแค่ย่งหยี่เจม giờ nè tua to tỏ viên kèn tua nó chê rồi giờ trốn tua tua nó chê เชียงคำเดี๋ยวเจเน่ตัวเจตัวชออำเภอเชียงของเจเจ้าเก๋โยมูเลยไปอำเภอเชียงแสนเนอะเจเน่ตัวเขียนดัดตรงเชียงของเราไปนอประมาณอีกิโลเราเชื่ออีหลักเกณฑ์นะเจตุ่มหล่อล่อๆเนาะสดตรงเจยันแต่ลูกวันแต่เจเน่ตัวเจใช้ยิ่งตอนตอนหอไปรู้เวทียิ่งย่อเขียนถึงถูกเก๋อ่ะอ่าเขาจะเน่ตัวจอเป็นต้องชั่วตัวต่อไปว่าเชียงแสนเนาะเจนั่นยันไหนตัวยุลชนตรงเจของเจยอดเราซาชาว่าแต่สีนะอ่ะอ่าเจไปยิ่งยอเขียนถึงถูกเก๋ซื้อเจย้อนเน่นั่นคือเน่สาตัวของเป๊เนาะนี่ตัวของเป๊เตาน้องนอกูกูเจอเตาออทูลูกศิษย์ละชีออทูนักร้องว่า rõ sắp lời nhá tao lúc xí hở nó tua nè giờ ờ trên cỡ cú yo và nắc lón và nhẹ một trâu kế đó kế hú kế sáu có móng cho lên đó ở nhà theo đi tua cổng bé dạ và ờ lúc xí và à đó bao thia tua tỏใจkế rong cho lên đó bé cái trong pin nó mà nếu mua khó và kế và mua hư hoa hư chỉ thia tỏใจcông tỏใจmóng tỏใจkế rong pin nhia pin cú pin chế pin ngọ nè pin và pin chế pin tu pin kỳ lò một trăm hai tia bé hai chừng mua cái lò rẻ rong xe thia thì mua tàu trán tàu giả đi ở bên nông tại bé qua buồn cái thịt mông lô ở nhà tôi tôi sao làแต่chỉ sau nó cũng giờ ít sau cũng có xã hai tia ô bé chừng quay lúc buồn lo lo nó tỏใจsử gì nên chị bé cũng chờ ở nhà tôi thia chị cũng hú kia ở nhà cũng ở lên bỏ lên mua ở nhà chờ họ lựa cho chơi ở nhà cũng tôi là cho nên đóวันนี้ยอเนี่ยจอ เอฟ ซี เจเนี่ยตัวของbé tao àแล้วยอเนี่ยจอเนี่ยเจวันนี้ยอตอนเดี๋ยวจอเรื่อยๆอีท่าจ่าแต่นอนในสาตัววันลำวงถวายตัวรอกงเป้อ่าเก๋หล่อเจแต่นอตัววันลำวงการแสดงได้ชีหล่อเนี่ยกูตัวกงเป้เตาอ่าน้องนอเจเป๊ะเป๊ะลิงนอนจีในลินอซื้อยอจงเนอสาธุ
สาธุ